สวัสดีครับ อิน สารินนะครับ วันนี้ก็มาในตัวแทนของร้าน Holday Pastry ครับ
ค่ะพูดถึงแคมเปญวันนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยจริงๆก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับ จากทาง Oishi Green Tea นะครับ ก็โดยที่ทาง Holday Pastry ของผมเองเนี่ย ก็จะเป็นตัวแทนของรสพิเศษนะครับ เป็นรส Honey Lemon นะครับ แล้วก็ได้ create เมนูอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในวันนี้นะครับ เป็นเมนูเครื่องดื่มพิเศษนะครับ ชื่อว่า Oishi Honey Lemon Golden Bliss Slushie ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะได้แบบว่ามาทำร่วมกับโออิชิวันนี้แล้วแต่มีเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ ก็ต้องบอกว่าสนุกสนานแล้วก็จริงๆ แล้วแบรนด์โออิชิเองเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเลยเป็นแบรนด์ที่เป็นขวัญใจชาวไทยอยู่แล้ว ใครไปก็รู้จักแล้วก็ชื่นชอบในความหอมหวานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างพอผมได้มีโอกาสมาทำกับตัวรสของ Honey Lemon เนี่ยครับก็ได้คิดโจทย์ว่าทำยังไงดีให้เราได้ emphasize รสชาติที่หอมอร่อยอยู่แล้ว สดชื่นอยู่แล้ว หอมยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยครับก็เลยออกมาเป็นตัวที่ทุกท่านได้เห็นในวันนี้ครับ
เมื่อกี้คล่องมากแบบว่าได้ลองทำด่านหรือเปล่า
แต่ว่ามีโพยนะฮะ <laughs> คล่องแต่ว่าตาหันขวา
นิดนึงใช่ไหม
ก็ใช่จริงๆ เป็นสูตรที่ไม่ยากครับ วันนี้ก็มาแจกสูตรลับ แต่ว่าเราอยากแจกครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ถ้าเกิดทุกท่านได้ดูเนี่ยก็สามารถนำไปทำที่บ้านได้ด้วย แล้วก็ในเฉพาะช่วงของปีใหม่หรือว่า festive แบบนี้เนี่ยจริงๆก็สามารถทำการสนุกสนานกับเพื่อนได้เช่นกันครับ
ต้องถามเลยว่าแรงบันดาลใจ
ครับ
ของเมนูนี้ยังไงบ้าง
แรงบันดาลใจของตัวพิเศษนี้ใช่ไหมครับ ก็ จริงๆค่อนข้าง simple นะครับ เพราะว่า Honey Lemon เนี่ยเป็นรสยอดนิยมอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่เราได้โจทย์มาเนี่ยเราอยากจะ ขยายความหอมสดชื่นของน้องนะครับ ก็เลยมีการ add ตัวน้ำผึ้งแท้นะครับ มีการ add ตัว whipped cream cheese foam นะครับ มันก็จะทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยมีความนัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการเวลาเราเสิร์ฟเนี่ยจริงๆเราจะมีตัวรังผึ้ง top ด้านบนด้วย ก็จะเพิ่ม texture ให้ ขบเคี้ยวได้มากขึ้นครับ
หวานมันเปรี้ยวมาครบ
ครบรสอ่าครับ
อ่า ชวนดีกว่าค่ะชวนให้แฟนๆมาลองนะคะโออิชิเมนูพิเศษนี้ที่ร้านทั้งสองสาขาเลย
ได้เลยครับ ก็อยากจะขอชวนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ Oishi Green Tea นะครับ ของผมเนี่ยก็จะเป็นรส Honey Lemon นะครับ มีเมนูพิเศษนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ชื่อ Oishi Green Tea Honey Lemon Golden Bliss Slushie นะครับ เป็นเมนูพิเศษของเครื่องดื่มของเรานะครับ วางขายนะครับที่ Holday Pastry ทุกสาขานะครับ ตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมเลยครับ
ไม่ต้องกินกับเมนูพิเศษอะไรของที่ร้านบ้าง
ได้ทุกเมนูเลย บอกเลยว่าความเปรี้ยวหวานสดชื่นของน้องเนี่ยเข้ากับทั้งเมนูของคาวแล้วก็ของหวานของเราแน่นอนครับ
แล้วเป็นไงคะร้านในช่วงเทศกาลแบบนี้โอ้โห
คลืนคลืน
คือคืนเป็นไงบ้าง
ก็คือคืนกันทุกสาขาครับทั้งสาขาในห้างแล้วก็สาขานอกห้างแล้วก็รวมถึงแบรนด์แบรนด์น้องใหม่ด้วยครับ
ความยุ่งความอะไรมันมันมากกว่าแบบช่วงปกติแบบกี่เท่ายังไงเลยคะ
จริงๆมันเป็นปกติอยู่แล้วที่ที่ food จะค่อนข้าง relate กับ festival ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับใช่ไหมครับแบบว่าสงกรานต์ปีใหม่อย่างเงี้ยคนก็จะค่อนข้างออกมาจับจ่ายใช้สอยดี แล้วก็ช่วงนี้เหมือนอากาศค่อนข้างหนาวขึ้น สาขานอกห้างเองก็จะมีคนแบบว่ามา เดินเล่นนะครับสาขาที่สกลนครสาขาหลักเนี้ยก็มีคนแบบมาถ่ายรูปเช็คอินมากินข้าวกับครอบครัวจองโต๊ะมากันก็เต็มข้ามปีแล้วเรียบร้อยครับใช่
แล้วช่วงนี้มีเมนูพิเศษอะไรคะสำหรับคริสต์มาส
มีตลอดเวลาเลย
เอามีมีตลอดอยู่แล้ว
ใช่ถ้า Pastry เนี่ยก็จะมีอ่าเป็นคอลเลกชัน Have a Happy Holiday Collection ครับก็จะเป็นอ่าเมนูข้าวหวาน สิบ กว่าเมนู แล้วก็จะมีเรื่องของ gifting ด้วยบางท่านคิดไม่ออกว่า เฮ้ย จะซื้ออะไรอ่าให้กันในเทศกาลนี้ก็สามารถมาใช้บริการของร้านเราได้นะครับ
หลายคนแซวว่าเป็นช่วงแบบว่าซับจุกเวลาเป็นเทศกาลของร้านอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อยๆ <laughs> ก็จริงๆพยายามเต็มที่ทุกเทศกาลแหละครับ เพราะว่าถ้าถ้าใครได้ติดตาม Holday Pastry เนี่ยจริงๆผมพยายามจะทำให้ตลอดทั้งปีมีความสนุกสนานกันตลอด แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ได้ลองตลอดเวลาครับ
อย่างพอพอใกล้เข้าปีใหม่นี้แล้วมีต้องแบบให้เวลากับร้านมากขึ้นใช่ไหมไหมคะ
ก็ก็ด้วยครับจริงๆโปรเจกต์คริสต์มาสกับปีใหม่อ่ะก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็ ไปมาแล้วเหรอฮะ อ๋อ
มีแผนจะไปมีแผนจะไปแต่ว่าเมื่อกี้บอกร้านเต็มไง
มีแผนจะไปอ่า จองได้จองได้ไม่เป็นไรเราจองดูก่อนนะครับ
ลองลองจองดูก่อน
เอ่อเอาอยากทานทาร์ตไข่ได้ต่อคิวแป๊บแป๊บเดียวคิวไวมากครับ ก็ก็ทุ่มเทแหละครับอ่าผมว่าตัวเราเองเราก็ทุ่มเททุกเทศกาลทุกๆ ครั้งที่ทำอะไรออกมาก็อ่าอยากให้มันเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดที่ลูกค้าได้ทานนะครับ
แผนปีหน้า ขยายไปอีกกี่สาขาบ้าง
สนุกสนานมาก ปีหน้าก็จริงๆ เราคุย year plan ของของปีหน้าแล้วนะครับ สองพันยี่สิบห้า เต็มที่มากครับ ก็จริงๆแล้วอ่า Holday Pastry เองเนี่ยก็ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยจริงๆก็จะมีสาขาเพิ่มแล้วนะครับในปีหน้านะครับ แล้วก็โยกแบรนด์ทาร์ตไข่น้องใหม่ก็มีสาขาด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเริ่ม Delivery แล้วนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีอีกหนึ่งแบรนด์เข้ามาในเครือของเราด้วยเหมือนกันครับ
เกี่ยวกับอะไรคะขนม
ใช่ ก็เกี่ยวกับขนมหวานเหมือนกัน คือผมค่อนข้างค่อนข้างอินเลยแหละ คือผมเป็นคนที่แบบว่าทานของหวานกับของคาวอะ เลย แล้วก็จริงผมเป็นคนอย่างนั้นเลยแบบว่า เปิดหวานกินของคาวแล้วก็ปิดด้วยของหวานอีกทีหนึ่งเนี่ยใช่ แล้วก็จริงๆผมเมื่อก่อนได้ทำขนมหวานค่อนข้างเยอะแล้วแหละ ถ้าไทยไทยถ้าหลายๆท่านเห็นนะครับ แต่ว่ายังมีเหมือนกับความฝันอีกอันหนึงที่อยากทำมากๆคือ อยากทำอะไรเกี่ยวกับไทยๆ ในไทยปีหน้าได้เห็น
ปีหน้าได้เห็นปีหน้าได้เห็น
ปีหน้าได้เห็นเพราะว่าจริงๆแล้วของไทยเจ๋งเยอะมาก แต่ว่าแบบรอการยกระดับน้องเนี่ยครับอืม
แต่เขาคนมักจะแบบรู้สึกว่าขนมไทยจะหวานนำหวานมากอะไรเงี้ย
คือจริงๆเราว่ามันปรับได้แหละเราว่าของไทยมีดีโดยเฉพาะเรื่องของเอกลักษณ์หรือว่าภาพจำที่จริงๆแล้วชาวต่างชาติหลายท่านอยากบินมาแล้วก็อยากมาทานด้วยซ้ำเนี่ยครับเพียงแต่ว่าสูตรหรือว่าอะไรเงี้ยจริงๆเราก็สามารถปรับให้เข้ากับยุคสมัยแล้วกัน คือโอเค สมัยนี้อาจจะนิยมเป็นหวานน้อย แต่ว่ายังแบบได้ความเข้มข้นยังได้ความแบบรสชาตินัวอยู่อย่างเงี้ยครับ
เอ๊ะขนมไทยที่น้องอินชอบเป็นอะไรคะ
ยังบอกไม่ได้ <laughs> อย่าเพิ่งสืบ อย่าเพิ่งสืบแต่ว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่คนคิดไม่ถึงแน่ๆ แล้วก็จะเอามาเปิดให้ได้ทานกันครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องมีคนสืบแล้วแน่นอน
อ่า
อัปเดตซีรีส์หน่อย
ครับ
ปีหน้า
ครับผมเอ่อซีรีส์ปีหน้านะครับจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับก็เล่นคู่กับพี่เกรซนะครับเรื่องจารึกรติชาครับก็เป็น period อ่า Boy Love เรื่องแรกครับของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะขั้นตอนหลังจากที่ประกาศไปแล้ว
ก็
line up
ประกาศ line up แล้วนะครับเอ่อเปิดตัวแสดงแล้วนะครับแล้วก็จริงๆได้ไป fitting แล้วก็ได้ไปอ่านบทด้วยกันรอบนึงแล้วครับก็ต้นปีหน้ามาเนี่ยก็น่าจะเริ่มเปิดกล้องแล้วครับ
อ่า
พอเป็นเรื่องที่สองแล้วมันความลื่นไหลนี้มันแบบว่า พิ้วเลยไหมคะ
คือพอเป็นเรื่องที่สองก็จริงแต่ว่าด้วยด้วยธีมของซีรีส์เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับคือเรื่องแรกเนี่ยวันดีวิทยาถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะมีความ modern แล้วก็เดินเรื่องค่อนข้างไวมีความแบบ ตบจูบกันค่อนข้างเยอะ นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ จริตการของคนยุคโบราณมีความพูดช้าพูดชัดมีความค่อยๆจีบผมอ่านบทแล้วผมว่ามันมันน่ารักมากเพราะว่าอาจจะไม่ใช่การแบบว่าเรียกว่าบุกกันรุนแรงแต่ว่าจะมีความแบบฉันแอบชอบเธอเธอแอบชอบฉันแล้วก็อ่าเป็นการจีบกันแบบสมัยก่อนอย่างเช่นแบบแอบซ่อนดอกไม้ไว้ในหนังสือ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความความตัวบิดความตัวบิด
มีมีแบบว่า
เขียนเพลงยาวถูกเขียนกลอนเขียนกลอนครับมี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 แต่งกลอน
ตัวตัวอินต้องเตรียมตัวไงบ้างคะ
ตอนนี้หัดเขียนกลอนอยู่หรือเปล่า
จริงๆที่ผมเตรียมเยอะสุดเลยอะครับคือพูดภาษาฝรั่งเศส
อ่า
เพราะว่าในเรื่องอ่าจารึกรติการเนี่ยตัวรติเนี่ยเป็นเป็นครูสอนฝรั่งเศสคือไม่ใช่แค่ต้องพูดได้แต่ว่าต้องต้องไปสอนด้วยครับก็ ยากมากอันนี้ยากมากเลยแต่ว่าโชคดีว่าอ่าตอนถ่ายทำนะเห็นเห็นเขาบอกมาว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนกับคนฝรั่งเศสจริงๆเลยอยู่อยู่ด้วยกันเลยนะครับก็ก็น่าจะทำให้การถ่ายทำดีขึ้นครับ
เฮ้ยเรียกว่าทำงานหนักเลยนะเพราะว่าเป็นแบบพีเรียดแบบด้วยแล้วก็แบบภาษาด้วยอะไรเงี้ยต้องภาษาโบราณด้วยภาษาฝรั่ง
ใช่ ใช่ ภาภาษาโบราณเล็กน้อยครับแต่ว่าโชคดีว่าตอนอยู่ช่องก็คือผ่านพีเรียดมาเยอะแล้วพอเพิ่มภูผาอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นพีเรียดหมดเลยก็เลยค่อนข้างมีความคุ้นชินอยู่แล้วครับ
ฝรั่งเศส อ่า ค่ะไม่ไม่ไม่มีอะไรหนักใจ
ไม่มีหนักใจครับผมแต่ว่างานหนักครับ
อ่าแล้วตอนนี้ความพร้อมของเราคือ
อ่าพร้อมแล้วครับจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปเที่ยวช่วงปีใหม่แล้วเดี๋ยวกลับมาต้นปีเนี่ยจริงๆก็ต้องอ่าเริ่มแบ่งเวลามาออกกำลังกายละ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องแบบว่าเปิดกล้องแล้วครับ
อ่าเรื่องนี้ออกกำลังกายด้วยเพราะว่าต้องมี
ใช่เพราะพีเรียดก็จะมีความแบบว่าอ่าไอ้คราวนิดนึง <laughs> จริงๆก็จะมีความแบบว่าหนุ่มคราวนิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่ของผมก็สบายหน่อยเพราะว่าจะออกไปทางของพี่เกรซมากกว่า ใช่ครับ
อ่ะค่ะมันก็พร้อมอยู่แล้วไหม
เพราะท่านนั้นเขาเขาเรื่อยๆอยู่แล้วเออเขาบอกเขาชอบบอกว่าเขาไม่พร้อมแต่แบบเขาพร้อมยิ่งกว่าเออ
แต่ซุ่มใช่ปะซุ่ม
เขาซุ่มสอบไม่ได้แต่ได้เอ เออ คิดออกใช่ไหมฮะ
แล้วเราซุ่มบ้างไหมคะต้องฟิตสู้ว่าเออให้มัน
คือเราไม่สู้แต่เราพยายามสู้เราพยายามสู้แต่ว่าก็แบบว่าพยายามทำให้ดีที่สุดครับผม
เริ่มถ่ายทำกี่ช่ ช่วงไหน
อ่าที่วางไว้คือกุมภาปีหน้าครับ
อุ้ยไวไว
ไวฮะไวเอ่อมกรามาก็ก็เริ่มเริ่มอ่านบทแล้วครับ แล้วก็กุมภาก็เปิดเลย
แสดงว่าเกรซอาจจะไม่ได้แบบว่า enjoy ช่วงปีใหม่เพื่อรักษาหุ่นอยู่
ถ้าเขาใช่ผมไม่ ผมเต็มที่อยู่แล้วครับผม
แต่ด้วยความที่เราชอบขนมอยู่แล้วเรามีแบบเอ่อเคล็ดลับอะไรยังไงไหมคะ
ใช เอ่อจริงๆก็ผมผมแบ่งเป็น period ครับ สมมติถ้า period ไปเที่ยวหรือว่าทำงานที่ต้องทานทานหรือว่าชิมหรือว่าทดลองสูตรใหม่ๆอ่ะผมจะเต็มที่ร้อยเลยคือไม่กัก เพราะว่าเหมือนกับสมมติยกตัวอย่างเวลาผมต้อง test เมนูขนมหวานเนี่ยครับผมจะไม่ไม่ตักแค่คำเดียว ผมต้องกินหมดชิ้นเลย หรือว่ากินหมดปอนด์เลย คือกินเท่ากับลูกค้ากินเลยจะได้รู้ว่านอกจากความอร่อยแล้ว กินไปเลี่ยนไหม กินได้หมดก้อนหรือเปล่าหดเวลา test test โหดมากจะรู้ เด็กที่ร้านจะรู้เลยว่าผมจะบุ๊บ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 ขึ้นกันแบบสี่ห้าโลเลยอะครับเวลาเวลาเปลี่ยนเทศกาลแต่มันมันจำเป็นนะครับ แล้วก็อ่าหลังจากนั้นอะพอมันมีช่วงเวลาผมก็จะ on diet เลยเจ็ดวันกิน clean หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยเห็นความแบบมึบซับเลยนะ
ลดลดโหดนะ
ก็ก็มีก็จะมีแบบจริงๆตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้ผอมมากอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
คุณนี้ตลอด
แล้วลดโหดเลยไหมคะตอนที่เราลงมา
ครับ
ตอนที่ลดลงมา
ก็เล็กน้อยแหละครับ คือคือพอมันขึ้นไปโชคดีว่าแบบไม่ไม่ได้ออกหน้าหรือว่าแบบคนเห็นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วพอพอเอ่อเวลาเราลดก็ดูเข้าเข้ารูปมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
แต่เวลาเราเห็น body firm ก็จะเห็นความแซ่บใน
อ่าอันนั้นเลือกมาแล้วอ่าเลือกมาแล้วผ่านแสงและเงา
อ่า
<laughs> ผ่านแสงและเงา
เป็นไงคะแบบคือฮาทุกครั้งเวลาลง
เล็กน้อยครับ คู่ผมเยอะกว่าครับ
แต่แสดงว่าปีหน้าคือฮาตลอดตลอดปีแน่นอนไอ
ก็คาดหวังคาดหวังให้อ่าเราตั้งใจทุกอย่างเนาะก็อยากให้ทั้งอ่างานในวงการแล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นไปได้ดีทั้งหมดครับผม
อ่า
เราชอบไหมเวลาที่แบบแฟนๆเขาเห็นแล้วเขาก็แบบ
เอาลงรูปต้องอยากได้ยอด engagement อยู่แล้วนะฮะผมยังบังคับแฟนคลับว่าเข้าไปเมน
อ๋อ
เลยนะฮะ คือผมก็
แปลว่าเขายุให้เหมือนแบบ
ไม่หรอกเขาก็อยากดูไลฟ์สไตล์แหละเออใช่ไหม
ด้วย
<laughs> ไม่ไม่เขาอยากดูหลายๆอย่างจริงๆใช่ เพราะบางทีผมก็จะแบบเปิดทำเมนูใหม่ผมก็จะลงโพสต์ต่างๆอย่างเงี้ยครับอืม
อ่ะปีที่ผ่านมากับน้องๆในค่ายเขาก็จะบอกว่าแบบโหพี่อินนี่คือ
<laughs> ครับ ครับ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นปีแรกที่ผมอยู่เต็มตัวเพราะว่าผมเพิ่งครบปีไปแบบแบบแบบของ
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
น้องๆบอกว่าพี่อินก็คือไม่ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
เอ้าด้วยวุฒิด้วยวัยวุฒิของเราแล้ว
เออไม่
โอ้
ไม่ยอมใครเหมือนกันขนาดมาร์คภาคินยังต้องยอม
ใช่ ถ้าใครได้ดูรายการนะครับ ก็จริงๆไม่หรอกผมว่าเอ่อผมก็พยายามละลายพฤติกรรมแล้วกัน เพราะว่าผมจับสังเกตได้ว่าตอนที่ผมเข้าไปไป จี เอ็ม เอ็ม ที วี ใหม่อ่ะ น้องจะรู้สึกเกรงใช่แล้วก็แบบพี่ยุ้ยแม่แม่ก็จะบอกว่าให้ลูกอ่ะไปคุยเยอะๆหน่อย เพราะว่าเหมือนน้องเกรงก็บอกว่าเกรงอะไร เพราะว่าอิน chill เป็นคนเป็นคนค่อนข้าง chill มากโดยตัวจริงแหละแต่เหมือนกับน้องเขาคงเห็นแบบว่าทำงานหรือว่าแบบอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็เลยพยายามแบบเข้าไปแบบว่าปักแจ๋วด้วย เออกลมกลืนอายุ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยครับ
จริงๆตอนเขารู้สึกเกรงตอนแรกเรากังวลนะคะเรารู้สึกว่าเอ้
ทำไมน้องๆดูไม่
ผมเฉยๆผมคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้รู้จักกันนะ ก็จบเลย
ไม่น้องเก่งกับเราไงแต่เราแบบว่าชิลกับทุกคนไง
ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆผมแบบว่าพูดไม่หยุดเลยนะตอนอยู่ช่อง <laughs> ใช่ก็ก็ถ้าคือกลายเป็นว่าตอนนี้ผมจะโดนแซวว่าผมอะสนิทกับทีมงานกับพนักงานอะก่อนนักแสดงอีก
อ่า
ใช่
เพราะอะไรคะเพราะอะไรเพราะอะไร
ที่ที่ช่อง เพราะว่าทีมงานเขาไม่ไม่เกรงอะครับเราก็คุยกันเราไปกินข้าวด้วยกันข้างนอกตลอดเลยอะแต่ว่า
คือคือเก่งๆนี่คือพวกน้องๆข้างใน
ส่วนใหญ่เป็นนักแสดง
นักแสดงหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วตัวจี๊ดที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะพอปะทะกันแล้ว
ก็พอใช้ได้ครับเออ
เราจี๊ดกว่า
เราอย่าชงเรามาทางนี้สิเราเป็นเรียบร้อยน่าเชื่อถือไม่ใช่
แต่แต่พอแต่พอรายการต่อไปก็คือทุกคนเห็นมุมนี้ของอินกันหมด
เริ่มละผมเริ่มเห็นแล้วว่ารายการเริ่มติดต่อผมเยอะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จริงๆผมก็ว่าเขาว่าเออรายการนี้อยากได้คนตลกบอกนี่หยุดในแค่ตลกแล้วเหรอ
เออใช่เป็นแคทแล้วนะเออหล่อด้วยตลกด้วยอ่า
ครับเราได้ตลกด้วยครับเอ้ย
ฝากดีกว่าค่ะฝากผลงานปีหน้าเนอะแล้วก็หลาน
ได้เลยครับก็อันดับแรกขอฝากโปรเจกต์นะครับกับ Oishi Green Tea นะครับ Honey Lemon ครับผมก็ทำเมนู special นะครับชื่อว่า Oishi Honey Lemon Golden Bliss Slushie นะครับอย่างที่บอกไปเลยวางขายยาวๆตั้งแต่วันนี้นะครับถึง สามสิบเอ็ด มกราคมที่ Holday Pastry ทุกสาขานะครับแล้วก็ปีหน้านะครับขออนุญาตฝากอ่ะฝากร้านนะครับ Holday Pastry นะครับก็จะมีของข้าวของหวานขนมต่างๆนะครับออกมาให้ได้กินตลอดทั้งปีนะครับมีโยกทาร์ตไข่น้องใหม่ได้ทานกันหรือยังฮะ แล้ว เพลงหน้าไปก่อนเพลงหน้าไปก่อนนะครับ คิวเร็วลองดูก่อนลองดูก่อนก็ปีหน้าก็จะเริ่มมี Delivery แล้วแล้วก็มีขยายสาขาเพิ่มนะครับแล้วก็มีซีรีส์ครับจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับจารึกติชาครับได้ได้ถ่ายปีหน้าแล้วก็คาดหวังว่าน่าจะได้ออนปีหน้าด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
อ่ะถ่ายรูปพิเศษนะคะ
พี่ก้อยนั่งฟังเพลิน